มาคือเมารถยนต์ไปโอ้กูขี้คร้านขับว่าซั่น
จะไปทางอื่นอีกมั้
หนูขี่รถยนต์บ่คล่องตัว
เยอะเลยทานหมดข้างหน้าก็มีหมดเลย
มันวันเกิดหนูไงหลวงพ่อ
วันเกิดวันเกิดแล้ว
วันเกิดหนูแล้ว
วันเกิดแล้ววันเกิดแล้ววันเกิดแล้ว
อันนี้สวดหลวงพ่อ
สาธุสาธุสาธุ
สวดนี้ไง
เขียนสีก็สวยพอ
ฮะ
เขียนสีก็สวยพอ
ใคร
คุณโยมเนี่ยตรงสีมันสวย ยังไม่สังเกตว่าคนอื่นพิมพ์เนี่ยอ่านยากยาก
ลูกเขียนตัวยังไงจ้ะหลวงพ่ออ่านยาก
พิมพ์สวย
ใส่ไต่กระไดน้องหลวงพ่อเนาะ
สาธุสาธุ
เฮ็ดเป็นชุดมาอยู่ดอก นี่ยัง ทำให้อย่างดีสวย ใส่มากุญแจบนใส่รถยนต์ให้ยุบ่เอา พวกบนใส่ดีกว่าว่า
เห็นแม่ถือของ
ของหลาย
ลงตุงย่างลาย แต่พี่ใส่จังไหนมอใส่แม่เอ้ยจะมาอยู่รถ
นี่นะเดี๋ยวมอใส่ละบาทนี่ลูกก็
เออ
พวกเอา ใครนี่มีคนเห็นกับเขาให้
สาธุสาธุ
มันก็จัดให้
ที่มันผัดก็มาเที่ยงเลยจังหวะเที่ยงมา ไม่มีอีกเลย
มีครบทุกอย่าง มี ทุกอย่าง
ไปกันนะ
หมู่บ้านเขาบ่มาวันพระ
มาคนหลายบอกว่า
แม่น นึกว่าของมันหลาย
หาบนยางก็มีหาบนสีกันก็มี
ก็เลยว่าโอ้ยบ่มาดอกวันพระ
คนหลาย
เรียบร้อย
ถ่ายเด้อหลวงพี่เด้อ ถ่ายเด้อ โอ้ยสิเป็นลม สิเป็นลมเมื่อย สิเป็นลม เมื่อคืนบ่ได้นอนสิเป็นลม
เฮ็ดกับเขาวให้บ่จะเอาไปจังไหนล่ะนี่วะ เออไปได้อยู่ไปได้อยู่
วันนี้ เป็นวันที่ 28 เดือนเมษายน 2566 เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมนีรนุช ชาติกานนท์เกิดวันที่ 28 เดือนเมษายน 2497
97ค่ะ
97 ไม่ต้องถามอายุเท่าไหร่
70เหรอ
69 ปี
69 70
69 ปีเกิดปีเดียวกันอาตมาเป็นพี่นิดหนึ่ง ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษา คุณโยมนีรนุช ชาติกานนท์ ที่มาทำบุญตักบาตรลูกพระลูกเณรได้มีภัตตาหารฉัน ส่วนหนึ่งก็เพราะคุณโยม ได้มาทำบุญตักบาตรประจำประจำเลย บางทีมาทุกวันก็มีบางทีก็จะเว้นวันบ้างวันนี้มาของตักบาตรเยอะแยะเลยทั้งลูกทั้ง ลูกหลานมาทำบุญตักบาตรที่วัดมหาวนารามอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมนีรนุช ชาติกานนท์ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิกาลาติการทุกเมื่อเถิด อายุยืนยาวนานนะให้ได้เลขสวยๆเลข97 ปีนะเป็นขั้นต่ำนะไปมาได้ไปมาได้
บ่เจ็บบ่ป่วยใครอยู่หลวงพ่อ
สาธุสาธุไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้มีแต่ปรมัยแข็งแรงนะสาธุสาธุทีนี้69 ปีก็อีก 30 กว่าปี <laughs> จะได้97 ปีสาธุสาธุ ตรวจน้ำเลยนะ เห็นเสือสวยด้วยนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวา ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี กายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังโมตามปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังสาธุสา